คนนี้จริงๆนะผมอืม โอ้รถรถรถหนักจริงนะผม รถนี่ของหนักเลยนะครับคุณผู้ชม บืนบืนเน่เน่เน่ เอารถจะถอยไปทำไมอ่ะ ไปเลยครับปาลาปาลา โอ้ เสียงเทอร์โบมันหวานจังวะคุณผู้ชม ดีดีช้างไวไฟนะครับผม อ๋อช้างไวไฟนะครับ ช้างไฉไลไม่ใช่ ช้างไวไฟนะครับกระเสตพัฒนา เลดทั้งคัน นะครับผม เลดทั้งคันเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ เลดทั้งคันข้ามทางรถไฟนะครับผม เลดทั้งคันเอาจริงต้องลงฝั่งนี้นะครับ เด้ สี สีม่วงอลามงามแท้แลตะ สีม่วงอลามงามแท้แลตะลึงนะครับผม สีม่วง รถเกี่ยวสีม่วงนะรถเกี่ยวฉี่ม่วงโอ้ยไม่ใช่ เออเยอะ รถสีม่วง สีม่วงม่วงนะครับผมนี่เลยครับผมนี่เลยครับผม สีม่วงนะครับผมฉี่ก็ม่วงรถก็ม่วง